เปิดแล้ว โอเค อ่ะ การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะคะ เบื้องต้นเราต้องรู้ว่าไอตัวที่เราจะหาเนี่ยมันคือตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะ ตัวแปรสุ่มต่อเนื่องเนี่ยมันไม่สามารถจะหาแบบไม่ต่อเนื่องได้นะคะ มันหาแบบใช้ตารางความถี่ก็ไม่ได้ ใช้แผนภาพเอ่อต้นใบอะไรก็ไม่ได้นะ แผนภาพกล่องก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อเราที่เราจะหาเนี่ยเราก็เลยต้องใช้กราฟนะคะ เลยต้องใช้กราฟ ทีนี้เวลากราฟเนี่ยเราจะหาเนี่ยความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะกลายเป็นความน่าจะเป็นมันจะกลายเป็นพื้นที่ใต้กราฟนะพื้นที่ใต้โค้ง ซึ่งจะมีขอบเขตบังคับ ซึ่งวิธีการหาเนี่ยหาได้หลายแบบ หนึ่งก็คือหาพื้นที่เลย สองก็คือหา integrate ก็ได้นะคะ หาได้หลายแบบ ทีนี้เราจะเรียกมันเป็นเอ่อเส้นกราฟเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นนะคะ แล้วด้านในก็คือพื้นที่เหล่านี้ก็คือความน่าจะเป็นนะของการของช่วงใดๆก็ตามแล้วแต่นะคะ ทีนี้ พอเข้าไปสู่การแจกแจงปกติเนี่ยนะคะ การแจกแจงปกติเนี่ยมันก็จะมันก็จะเป็น curve ที่มีลักษณะเหมือนระฆังนะคะ เป็นรูประฆังคว่ำนะ ตรงกลางจะโด่งๆ ตรงตรงปลายจะลาดๆ แต่ไม่ตัดแกน x แน่นอนนะคะ แกน x เป็นเปรียบเสมือนเส้นกำกับนะ เส้นกำกับกราฟนะคะ คราวนี้เอ่อลักษณะของกราฟจะเป็นสวยๆแบบนี้เนาะ ตรงกลางก็จะโด่งนะคะ ทีนี้เอ่อสูตรของการแจกแจงปกตินะคะ หรือ normal distribution นะ แปลตรงตัวเป๊ะๆเลย ก็คือการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่องที่มีฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นก็คือนะนี่คือฟังก์ชันที่จะมาวาดกราฟนะคะ ฟังก์ชันที่จะมาวาดกราฟ ซึ่งวุ่นวายพอสมควรนะคะนะก็สังเกตดูก็จะมีตัวแปรที่มันต้องเปลี่ยนแปลงค่าไปเป็นตัวซิกมานี้ แล้วก็ตัวมิวนี้ที่ต้องเปลี่ยนนะคะ ค่า x ก็ต้องเปลี่ยนตามตามข้อโจทย์โจทย์ที่เขาให้มาแล้วกันนะคะ ตามโจทย์ที่เขาให้มาหรือตามสิ่งที่ x ที่เราต้องการรู้นะคะ เพราะมิวเปลี่ยนซิกมาเปลี่ยนซิกมาเอ่อซิกมาเปลี่ยนนะคะ ค่าคงที่คือ พายคือ e อันนี้ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ มันเป็นค่าคงที่นะ เรารู้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่ แต่ e มิวซิกมาเนี่ยที่เปลี่ยนไปทำให้ฟังก์ชันรูปนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ถ้ามันเปลี่ยนแค่ตัวเดียวเช่นมิวเปลี่ยน ฟังก์ชันการเปลี่ยนก็จะอาจจะง่ายหน่อย กระเถิบกระเถิบกระเถิบไป แต่ถ้า <coughs> ซิกมาเปลี่ยน รูปร่างก็จะเปลี่ยนไป มีแคบ มีกว้าง มีโด่ง มีสูงแล้วแต่ แต่ถ้ามันเปลี่ยนไปสองอย่างเลยเนี่ย โอ้โห หายากมาก การหาหมายถึงว่าเราจะหาฟังก์ชันเนี่ยยากมาก หาทีละข้อมูล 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 ซึ่งมันยากมากนะคะ อันนี้เราเรียกการแจกแจงปกตินะคะ หรือ normal distribution คราวนี้ เอ่อเส้นเส้นเส้นโค้งเนี่ยเราเรียกว่าเส้นโค้งปกตินะหรือ normal curve นะคะทีนี้เอ่อ normal curve เนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษอยู่สามอย่างนะคะก็คือเป็นเส้นโค้งรูประฆังที่มีสมบัติดังต่อไปนี้หนึ่งเส้นโค้งเนี่ยมีเส้นตั้งฉากซึ่งตั้งฉากกับแกน x นะคะและเส้นตั้งฉากเนี้ยเราถือว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยซึ่งจะแบ่งพื้นที่ใต้โค้งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะถ้าเราพับแกนนี้นะแล้วเอารูปสองฝั่งเนี้ยมาทับกันมันจะทับกันสนิทพอดีนะคะต่อไป ปลายเส้นโค้งทั้งสองด้านเข้าใกล้แกน x นะคะก็คือมันจะไล่ไปตามแกน x ทั้งสองข้างเลยแต่ไม่ตัดนะเส้นแกน x เหมือนเส้นกำกับเส้นโค้งนะคะต่อไปข้อสามค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะหรือความแปรปรวนก็ได้จะเป็นตัวกำหนดลักษณะของเส้นโค้งเช่นถ้าค่าเฉลี่ยเท่านี้รูปจะอยู่ตรงนี้นะเอ่อส่วนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยให้อยู่ให้เท่าเดิมก่อนนะถ้าค่าเฉลี่ยเท่านี้นะคะรูปจะเหมือนเดิมเป๊ะเลย curve จะเท่าเดิมเป๊ะแต่ขยับที่ถ้าเปลี่ยนค่าเฉลี่ยไปนะเอ่อซิกมาเท่าเดิมนะแต่ถ้าค่าเฉลี่ยเท่าเดิมซิกมาเปลี่ยนนะคะความแคบความกว้างของตัวซิกมาเนี่ยมันจะเป็นผลทำให้รูปโด่งกับรูปบานนะคะต่างกันกับรูปเดิมนะเพราะฉะนั้น <coughs> ค่าเฉลี่ยกับค่าเฉลี่ยกับเอ่อส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยมันจะไปคู่กันนะคะเวลาเราคำนวณอะไรก็ตามเนี่ยส่วนมากมันจะไปคู่กันแล้วส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยมันจะคอยกำหนดว่าอ๋อมันอยู่ห่างจากค่าเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ข้อมูลทุกทุกอันจะอยู่ห่างจากค่าเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะเวลาเขาพิจารณาเอ่อข้อมูลใดๆก็ตามมันจะพิจารณาร่วมกันทีนี้ลองไปดูซิว่าเฮ้ยถ้ามันมีเปลี่ยนบางอย่างเช่นค่าเฉลี่ยเปลี่ยนอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้แล้วส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากันนะคะอันนี้เรายึดว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นหนึ่งนะแต่ค่าเฉลี่ยเปลี่ยนไปมันก็จะเป็นทรงเดิมขนาดเท่าเดิมเป๊ะแต่เปลี่ยนที่ขยับขยับขยับไปตามค่าเฉลี่ยนะคะต่อไปอันนี้เรา fix fix ค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์แต่ไม่ fix ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานดังนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเปลี่ยนไปนะคะก็จะบอกได้ว่า <coughs> ความแคบความกว้างเห็นไหมแต่ว่าภาพยังอยู่ที่เดิมแกนสมมาตรอยู่ที่เดิมคือคือศูนย์โอเคเนาะแต่ว่าความแคบความกว้างของรูปเปลี่ยนไปถ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยน้อยก็จะแคบมากๆแคบมากๆแปลว่าอะไรก็ค่ามันอยู่ใกล้กับค่าเฉลี่ยมากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแปลว่าเป็นค่าที่อยู่ห่างจากค่าเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ดังนั้นถ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานน้อยๆยิ่งน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ยรูปจะยิ่งแบบแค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 บเห็นไหมยิ่งแคบไปใหญ่นะคะซึ่งถามว่าดีไหมดีนะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานน้อยดีนะคะเพราะว่าถือว่าคนส่วนใหญ่ได้คะแนนใกล้ๆกับค่าเฉลี่ยเนาะ แต่เนี่ยดูสิส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นสองเงี้ย มันจะอยู่บานๆ เพราะนั้นส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ห่างจากค่าเฉลี่ยเยอะประมาณนี้นะคะนะมันก็จะกระจายเยอะอ่ะส่วนเบี่ยงเบนเยอะก็กระจายเยอะอ่ะพูดง่ายๆนะคะ แต่ถ้าส่วนเบี่ยงเบนน้อยเนี่ยมันเหมือนจะมาตุงๆอยู่ที่ค่าเฉลี่ยนะคะ ก็คือกระจายน้อยนะอ่ะทีนี้อันนี้สำคัญนะคะ ถ้าตัวแปรสุ่ม x มีการแจกแจงปกติโดยที่มิวแทนค่าเฉลี่ยแล้วก็ซิกมากำลังสองแทนความแปรปรวน เราจะเรียกตัวแปรสุ่ม x ว่าเป็นตัวแปรสุ่มปกตินะคะอ่าเราก็เรียกมิวกับซิกมาว่าเป็นพารามิเตอร์ของการแจกแจงปกตินะเออสัญลักษณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ x ตัวหนอน n n คือ normal นะ normal คือปกติ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมิวแล้วก็ซิกมากำลังสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องจำนะคะ ตรงนี้ต้องจำเพราะว่าเวลาเขาให้สัญลักษณ์มาปุ๊บ เวลาเราเอาเอาไปคำนวณนะคะ เราจะต้องรู้ว่าอีตัวเนี้ยคืออะไร อีตัวเนี้ยคืออะไร และเราจะต้องเอาไปบวกไปลบไปคูณไปหาร ต้องใช้ตัวเลขจากตรงนี้ ถ้ามันไม่มีโจทย์เลย มีแค่สัญลักษณ์นี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็จะไปตีกับอีกตัวหนึ่งคือ binomial นะคะ binomial จะเป็น n กับ p นะคะ n ก็คือจำนวนครั้งที่ทดสอบทดลอง p ก็คือความน่าจะเป็นของการสำเร็จนะ ถ้ามีไอ้นี่ไอ้นี่มา แล้วเราไม่รู้ว่าสมมุติมันมีตัวเลขมา x เอ่อ b อย่างเงี้ย แล้วก็ห้า ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ย เราจะต้องรู้ว่าไอ้ห้าเนี่ยคืออะไร ศูนย์จุดห้า คืออะไร หรือมี x แล้วก็มี n แล้วก็เป็น สี่จุดสอง แล้วก็มีเอ่อ สี่ อย่างเงี้ย เราต้องรู้ว่า สี่จุดสอง นี่คืออะไร สี่ คืออะไร อย่างเงี้ยนะคะ เพราะนั้นเราต้องจำให้ได้ว่าในวงเล็บเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าจากที่กล่าวมาอีสูตรที่ว่าที่มันมีวุ่นวายวุ่นวายเนี่ย สูตรอยู่ไหน สูตรอยู่นี่นะคะ เป็นการยากถ้าเราจะคำนวณนะคะ เป็นการยากที่เราจะคำนวณ เพราะว่าถ้ามันไม่มีอะไรคงที่เลยนะคะ นักเรียนก็จะคำนวณยากมากนะ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย งั้นเราจะมีตารางให้เด็กดีกว่านะคะ เราจะมีตารางให้เด็กดีกว่า จะได้ง่าย แต่ตารางนั้นจะต้องคำนวณจากตัวซิกมาและตัวมิวแต่ละค่า ดังนั้นเราไม่รู้ว่าซิกมากับมิวมันเป็นค่าไหนบ้าง ซึ่งตารางก็จะออกมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนตาราง ใครจะทำให้ มันยากมาก ตารางที่ว่าคือตารางนี้ ตารางอย่างนี้ ค่าหนึ่งค่าก็จะได้ตารางมาหนึ่งตาราง ค่าหนึ่งค่าจะได้ตารางมาหนึ่งตาราง หรือค่าหนึ่งค่าจะได้ตัวเลขมาหนึ่งแถว ใครจะไปทำให้เรา นะ มันยากมาก ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย เรามีวิธีอื่นไหมล่ะ อ๋อ มีวิธีอื่นนะคะ เขาก็เลยจะแปลงการแจกแจงปกติหรือ normal distribution เมื่อกี้เนี้ย ที่สูตรมันเยอะๆเนี่ย ให้เป็นการแจกแจงปกติและเติมคำว่ามาตรฐานขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ทีนี้มาตรฐานมันเป็นยังไงล่ะ มาตรฐานมันคือการแจกแจงปกติ โดยใส่มาตรฐานเข้าไปก็คือค่าเฉลี่ยต้องเท่ากับศูนย์นะ แล้วก็เอ่อซิกมาจะต้องเท่ากับหนึ่งเท่านั้นนะ อ่า ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามาตรฐานก็โจทย์มันบอกไง อันนี้คือการแจกแจงปกติมาตรฐาน ยูต้องรู้เลยว่ายูต้องใช้สูตรนี้ ถ้าเป็นการแจกแจงปกติเฉยๆ ยูต้องรู้เลย ยูต้องใช้สูตรนี้ แล้วยูก็ต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยมาตรฐานเนี่ยมิวเป็นศูนย์นะซิกมาเป็นหนึ่งนะนะคะ โจทย์จะบอกก่อน แล้วเราก็ต้องคิดเองนะคะ คราวนี้พอ พอเอ่อส่วนแบ่งเป็นเอ้ยคือการแจกแจงปกติมาตรฐานเนี่ยนะคะ สูตรมันก็จะมีอะไรหายไปเยอะ แล้วเปลี่ยนจาก x ให้เป็น z ซะ จะได้ตัวเลขตัวแปรไม่ซ้ำกันเนาะ ก็เลยกลายเป็นตัวแปรสุ่ม z นะคะ แล้วแทนมิวด้วยศูนย์แทนซิกมาด้วยหนึ่งนะคะ แทนซิกมาด้วยหนึ่ง สูตรก็จะเป็นสูตรเดิมนี่แหละ แต่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ พอเอาศูนย์กับหนึ่งเข้าไปแทนก็เปลี่ยนไปนิดหน่อย แล้วเปลี่ยน x เป็น z นะ ให้ตัวแปรมันแตกต่างกันไป โอเคเนาะ ทีนี้พอได้ปุ๊บ มันก็จะได้ normal curve อันใหม่ที่เป็น standard normal curve นะคะ ก็คือ fix เลยว่าทรงก็เป็นทรงเดิมนะระฆังคว่ำซิกมาเอ้ย มิวก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมนะ เหมือนรูปแรกที่เคยทำของ normal curve ธรรมดานะคะ ซิกมาจะเป็น เอ้ย เอ่อ มิวจะเป็นศูนย์ แต่ตอนนี้ fix เลย มิวเป็นศูนย์ตลอดไปของ standard normal curve นะคะ มิวจะเป็นศูนย์ตลอดไป และซิกมาจะเป็นหนึ่งตลอดไป อ่ะ มั่นใจได้ไงก็โจทย์บอก ไม่ต้องซีเรียส โจทย์จะบอกเลยว่านี้เป็น เอ่อ standard หรือไม่ standard นะคะ ทีนี้ถ้า standard เราจะใช้ z ถ้าไม่ standard ใช้ x นะคะ ถ้าไม่ standard ต้องเป็นสูตร e วุ่นวายนั้นนะ มิวก็ตามมิว ซิกมาก็ต้องตามซิกมาแทนค่าลงไป แต่ถ้าเป็น standard ปุ๊บ ซิกมาเป็นหนึ่งแน่นอน มิวเป็นศูนย์แน่นอน โอเคเนาะ แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็น z แค่นั้นเอง โจทย์บอกไม่ต้องซีเรียสนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า เราจะเรียกตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงปกติมาตรฐานว่าตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานนะคะ standard เนี่ย normal random variable นะคะ คราวนี้ ทีนี้สำหรับการหาความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานจะมีค่าอยู่ในช่วงที่สนใจเนี่ย เราจะใช้ตารางแสดงพื้นที่เส้นโค้งปกติมาตรฐานคือตารางที่หนึ่ง ทำไมล่ะ ก็มันง่ายแล้วไง คนคิดตารางเขาคิดได้แล้วว่า เฮ้ย ถ้าซิกมามันเป็นหนึ่งแล้วก็มิวเป็นศูนย์เนี่ย เขาทำตารางให้ได้ เพราะว่าเขา fix ตัวเลขมาแล้วใช่ไหมนะ ก็ได้ตารางนี้มาเลย ปึ้งปึ้งสองตารางนะคะ มีตารางที่ค่า z เป็นลบกับค่า z เป็นบวกนะคะ เขาทำตารางมาให้ง่ายๆนะ เพราะนั้นมันก็ง่ายสำหรับเราโดยการที่เราไม่ต้องเอาตัวเลขไปแทนค่าในสูตร ไม่ต้องเอาค่า e ไปแทน ไม่ต้องเอาค่า pi ไปแทน แล้วก็คูณแล้วก็ถอดรากอะไรเงี้ย ไม่ต้อง ดูงี้ง่ายเลย ได้คำตอบเลยนะคะ คราวนี้ เอ่อ แล้วมันดูยังไงล่ะ แล้วมันดูยังไงนะคะ อ่ะ ทีนี้ <coughs> การอ่านตาราง จริงๆครูพูดไปแล้วในคลิปเมื่อวานนะคะ ซึ่งครูกำลังอัพอยู่นะ เดี๋ยวก็ไปไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ แต่อันนี้จะพูดคร่าวๆให้ การอ่านตารางนะคะ ดูตารางง่ายๆ จากรูปนะคะ จากรูป อ่ะ เดี๋ยวครูวาดให้ดู จากรูปเนี่ย นะมันเป็นมันเป็น curve แบบนี้นะคะ จากรูปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราต้องการอะไรก็ตาม ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์เป็นมิวนะคะ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยตัวเลขตรงค่า z เนี่ยมันจะติดลบนะเป็นลบ แต่ฝั่งขวาเนี่ยตัวเลขตรงค่า z มันจะเป็นบวก ถูกไหมคะ เพราะตรงกลางมันเป็นศูนย์ไง เห็นไหมทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้ค่า z ที่เป็นลบ เราก็ต้องไปดูด้านซ้ายนะคะ ดูด้านซ้ายเนี่ยเนี่ยฝั่งซ้าย ทีนี้ครูจะบอกก่อนว่าในใต้ตารางทั้งหมดเนี่ยนะคะ ใต้ตารางทั้งหมดเนี่ย เมื่อกี้พูดแล้วว่าความน่าจะเป็นที่เป็นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันเท่ากันหนึ่ง ทีนี้ถ้ามิวเนี่ยมันแบ่งครึ่งของภาพพอดี เพราะนั้นแต่ละข้างก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็นี่ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมนะอันนี้คือปกติธรรมดา คราวนี้ถ้าเราต้องการค่า z ที่เป็นลบนะคะ ก็ให้นักเรียนไปเลือกที่ตรงลบ ส่วนลบ ลบเท่าไหร่ล่ะ ลบหนึ่งอ่ะสมมติลบหนึ่งนะคะ อันนี้ครูมั่วนะ ตัว <coughs> ครูมั่ว ไม่ไม่จำเป็นนะคะ ไม่มีปัญหา ทีนี้เวลาเราไปเปิดตาราง ตารางที่ได้จะเป็นพื้นที่ใต้โค้งนะคะ ที่ที่ ที่จะเอาพื้นที่ที่อยู่ทางด้านซ้ายจาก infinity เอ่อลบ infinity มาจนถึงตัวเลขที่เราต้องการนะ พื้นที่ด้านซ้ายเท่านั้นจากลบ infinity มาถึงพื้นที่มาถึงตัวเลขที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการลบหนึ่งมันจะเป็นพื้นที่สีเขียวนี้ แต่ถ้าเราต้องการเลขอันอื่นสมมติ <coughs> อันนี้ศูนย์เนาะถ้าครูต้องการสองอ่ะสองนี่ครูมั่วนะอ่ะสองพื้นที่ที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ จากซ้ายมาถึงนี้นะคะโอเคเนาะทีนี้วิธีการเช็คก็คือว่าว่ามันถูกต้องไหมเราทำถูกไหมให้รู้ว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมันคือ ศูนย์จุดห้า เพราะนั้นพื้นที่ที่ได้ถ้าเป็นลบหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ถึง ศูนย์จุดห้า แน่นอน แต่อีสองเนี่ยถ้าได้ต้องเกิน ศูนย์จุดห้า ถูกป่ะเพราะตรงนี้ ศูนย์จุดห้า แล้วมันต้องเกินออกมา ให้เราดูด้วยว่ามันถูกต้องไหมเราเปิดตารางถูกไหมค่ามันต้องได้ประมาณนี้โอเคเนาะคราวนี้แล้ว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 หนูจะเอาพื้นที่ด้านขวาไม่ได้เหรอได้สินะก็อาจารย์บอกเปิดตารางแล้วมันมาจากซ้ายทั้งหมดเลยก็ถูกแต่พื้นที่ด้านขวาก็ไม่ยากถ้าอยากได้พื้นที่ด้านขวาทำไง
ให้เราซื้อข้าวเพิ่ม
ก็แค่เอาหนึ่งไปลบกับพื้นที่ด้านซ้ายถูกปะมันก็จะได้พื้นที่ด้านขวาทันที
หอมมะลิ
ถูกไหมคะเออเท่านั้นเองดังนั้นเราเอาหนึ่งแล้วเราก็เอาหาพื้นที่ตรงนี้จากการเปิดตารางแล้วก็ไปลบจบเลยเราก็จะได้พื้นที่ด้านขวาทันทีนะไม่ยากพื้นที่ด้านขวานี่ก็หาได้ก็เอาหนึ่งไปลบกับอีพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะพื้นที่ตรงนี้หาได้ไหมได้เปิดตารางก็ได้แล้วนะคะสบายๆเนาะอ่ะคราวนี้ไปดูแอบดูตารางนิดนึงนะคะ ตารางที่ให้เราเห็นมันจะมีสองหน้านะลูก ตารางหน้าหนึ่งเป็นบวก ตารางหน้าหนึ่งเป็นลบ อันนี้ตารางเป็นลบเห็นไหม ดูในรูปเลย เขาแสดงให้เห็นเลยว่าเขากวาดมาจากลบ infinity มาถึงตัวเลขที่เป็นค่า z นะคะ ตารางนี้กวาดจากซ้ายมาขวานะคะ ทีนี้แปลว่าข้อมูลในตารางนี้ก็คือจากซ้ายมาขวา ดังนั้นถ้าครูบอกครูอยากเอาลบหนึ่งอ่ะลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ก็ไปดูที่ลบหนึ่ง อันนี้คือ ลบหนึ่งพอดี แต่ถ้าลบหนึ่งจุดห้า เราก็ต้องไปดูลบหนึ่ง แล้วก็ไปจุดห้า อ่ะลบหนึ่งจุดห้าห้าล่ะ ก็นับไปแนวตั้ง อันนี้ลบหนึ่งจุดห้านะ อันนี้จุดห้าเฉยๆ อันนี้จุดห้า จุดห้าหนึ่งใช่ไหม อันนี้จุดห้าสอง จุดห้าสาม จุดห้าสี่ จุดห้าห้าตรงนี้จ้า ก็เป็นคำตอบ ใช่ไหม เพราะข้างบนมันเป็นหลักที่สองของทศนิยม ใช่ปะ ดูง่ายๆนะคะ ดังนั้นพื้นที่มันจะเป็นพื้นที่ด้านซ้ายนะ พื้นที่ด้านซ้ายนะคะ <coughs> สังเกตดูถ้าเราเอาศูนย์ ถ้าเราเอาศูนย์เลย ถึงศูนย์เลยก็คือจุดห้าพอดีเห็นปะ ครึ่งหนึ่งพอดีนะคะ โอเคประมาณนี้ แต่ถ้าเราจะเอาบวกนะคะ เอาด้านขวาเห็นไหมเนี่ย สมมติอันนี้เป็นเลขสองเนี้ยนะคะ อันนี้ก็คือพื้นที่ตั้งแต่ซ้ายมาถึงสองนะ ถ้าอยากได้พื้นที่ตรงนี้ก็คือเอาหนึ่งลบด้วยพื้นที่ตรงนี้ ใช่ไหมคะ ก็จะได้พื้นที่ตรงนี้นะ เท่านั้นเอง นักเรียนก็เปิดดู คราวนี้ อันนี้ครูสอนรวบๆ สอนเต็มๆไปดูคลิปเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวจะพยายามลงให้ อ่ะ คราวนี้ ไปดูที่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเมื่อวานตัวอย่างนี้สอนไปแล้วนะคะ สอนใหม่ก็ได้ อ่ะ สอนใหม่ก็ได้ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง <coughs> z น้อยกว่าสองนะ ครูแนะนำหนึ่งอย่างก็คือหนึ่ง มาวาดรูปก่อนนะ ครูมั่นใจว่าไม่ผิดแน่นอน ถ้าโจทย์มาปั๊บวาดรูปก่อน โอ้วาดสวยนะเนี่ย อ่ะ z น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง อันนี้ศูนย์ น้อยกว่าหรือเท่ากับสองก็คือสองอยู่ด้านขวาอยู่แล้วนะคะ อ่า สอง ไม่จำเป็นต้องซีเรียสเรื่องรูปนะ วาดให้เป็นประมาณการพอนะคะ เพราะฉะนั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับสองก็คือฝั่งซ้ายนี้ทั้งหมด ถูกไหมคะ ฝั่งซ้ายทั้งหมดปุ๊บ เราไปเปิดตารางปุ๊บตอบมาได้เลยนะคะ เราก็ไปเปิดตาราง ป๊าบ ตารางอยู่ไหน อ่ะ สองก็ต้องดูหน้าที่เป็นบวกนะคะ ตรงนี้หน้าที่เป็นบวก สองอยู่ไหน สองอยู่ไหน สองอยู่นี่ เนี่ย สองอยู่นี่ น้อยกว่าหรือเท่ากับสองนะคะ สองอยู่นี่ ไม่มีทศนิยมอื่นใด ก็แปลว่าเลือกช่อง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็ตอบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ดสอง ตอบแล้ว ก็จอกมากนะคะ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ดสอง เสร็จ นี่คือความน่าจะเป็นเรียบร้อย ก็เลยไปดูคำตอบสินี่ไงนะ ถูกต้องแล้ว ต่อไปข้อที่สอง Z มากกว่า หนึ่งจุดสองเก้า นะคะ Z มากกว่า หนึ่งจุดสองเก้า แนะนำก็คือต้องวาดรูปก่อน อันนี้ศูนย์ หนึ่งจุดสองเก้า มากกว่าครูเขียนเป็นเส้นปะเห็นไหมแต่ว่าเส้นปะกับเส้นทึบไม่มีความหมายใดนะคะ ตรงเส้นไม่มีความหมาย เอาพื้นที่อย่างเดียวนะ แต่ครูเขียนให้เห็นว่ามันไม่มีเท่ากับเท่านั้นเองนะคะ นี่คือเส้นปะ หนึ่งจุดสองเก้า ทีนี้สิ่งที่เขาต้องการคือมากกว่า แปลว่าเขาต้องเอาฝั่งขวานี้ ใช่ปะลูก ฝั่งขวานี้ ดังนั้นเมื่อกี้บอกแล้ววิธีการหาฝั่งขวาคือเปิดตาราง เอาฝั่งซ้ายมาลบออกจากหนึ่งจบนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยจะเป็น P Z มากกว่า หนึ่งจุดสองเก้า ใช่ไหม จะเท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย Z เป็นไงลูก P Z น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดสองเก้า ถูกต้องไหมลูก ถูกไหม อ่า หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดตารางนะคะ ของ เอ่อ Z น้อยกว่า หนึ่งจุดสองเก้า นะคะ เป็นเท่าไหร่ เปิดตาราง อ่ะ ช่วยดู หนึ่งจุดสองเก้า เท่าไหร่ลูก ใช่ไหม ใช่ป่ะ ถูกเนาะ ศูนย์จุดเก้าศูนย์หนึ่งห้า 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 ลบกันก็ได้คำตอบ เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดห้า จบแล้วฮะ เสร็จ โอเคไหม ไม่ได้ยากเย็นเลยนะคะ ดูซิคำตอบเขาเป็นเท่าเราเปล่า แน่นะ เท่ากันเลยนะคะ อันนี้ในหนังสือ ต่อไปข้อที่สาม <coughs> ข้อที่สาม ข้อที่สาม อ้าว มันกลับเป็นช่วง มันกลับเป็นช่วง แปลว่าเราต้องหาค่า z ที่อยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสองเจ็ด ลบ หนึ่งจุดสองเจ็ด ถึง ศูนย์จุดสี่ห้า นะคะ เหมือนกันเหมือนเดิม วาดภาพก่อน อันนี้ข้อสามนะ ในศูนย์ ลบ หนึ่งจุดสองเจ็ด ใช่ป่ะ อ่า ทึบ อ่า ลบ หนึ่งจุดสองเจ็ด กับ ศูนย์จุดสี่ห้า นะถ้าเอาระหว่างก็แปลว่าเอาตรงกลางนะคะ ใช่ไหมอ่ะคราวนี้เราจะแก้ปัญหายังไง เราต้องการพื้นที่ตรงนี้ แล้วเราจะเปิดตารางยังไงให้มันได้พื้นที่ตรงนี้ ทำไงลูก ฮะ ให้ความเห็นได้จ้ะ ทำไงจ๊ะ เราก็ไปเปิดตารางก้อนใหญ่นี้ก่อนใช่ป่ะทั้งก้อนนี้เลย แล้วไง แล้วก็ลบกับอีก้อนเล็กๆนี้ที่ไม่ได้เอาถูกป่ะเออ เราก็จะได้เป็น p เดี๋ยวเอาใหม่เขียนข้างล่าง เท่ากับ p z น้อยกว่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า ใช่ป่ะ ลบด้วย p z น้อยกว่าเท่ากับลบ หนึ่งจุดสองเจ็ด ถูกป่ะ ถูกป่ะ เราเอาอีก้อนใหญ่นี้ เอาทั้งหมดนี้ก่อน แล้วลบตรงนี้ทิ้งไปถูกป่ะ ถูกไหมอีก้อนใหญ่ก็คืออันนี้ แล้วที่ลบตรงนี้ทิ้งไปคืออันนี้ ถูกป่ะ อ่า <coughs> อันนี้กับอันนี้ไม่ซีเรียสนะคะ เครื่องหมายมีเท่ากับหรือไม่เท่ากับไม่ได้ซีเรียส เพราะเขาเอาพื้นที่ระหว่าง เขาไม่ได้เอาตรงเส้นนะ ตรงเส้นหาไม่ได้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ไปเปิด ศูนย์จุดสี่ห้า ได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่ห้า มันเหม็นอะไรเนี่ยฮึ ได้กลิ่นไหม ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดหกเจ็ดสามหก เนาะ ศูนย์จุดหกเจ็ดสามหก ลบด้วย ลบหนึ่งจุดสองเจ็ด ลบหนึ่งจุดสองเจ็ด อีกหน้าหนึ่ง ลบหนึ่งจุดสองเจ็ด อ่ะ หนึ่งจุดสองเจ็ด ฮะ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เนาะ โอเค เป็น ห้า เจ็ด หนึ่ง หก เสร็จละ กระจอกไหม มันง่ายมาก ถ้ามีตารางใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ถ้ามีตารางสบายมาก ถ้าเราแทนค่าลาก่อน ครูก็ไม่ทำ ให้แทนค่าไม่ไหวนะคะ ศูนย์จุดห้าเจ็ดหนึ่งหก เดี๋ยวดูก่อน เราคิดถูกป่ะ ยังไง
ถูกต้องนะครับ
เก่งจังเลย ประมาณนี้ โอเคไหม อ่ะ เราก็ไปดูแบบฝึกหัดนะคะ เมื่อวานครูก็สั่งแบบฝึกหัดไปนะ ครู เนี่ยนะ พุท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 เนี่ย สั่งวันพุธ นะคะ แบบฝึกหัดให้ทำ อ่ะ ทำด้วยกันเลยก็ได้ เฮ้ย อันนี้เหมือนเราทำแล้วนี่หว่า
ยังครับ
เมื่อกี้ไง
ทำแล้ว
เมื่อกี้
ทำแล้ว
อ่ะทำดิ ทำดิ มีตารางไหม หนูมีหนังสือกันไหมลูก
ไม่มี
มีเหรอ อ่ะทำซิทำซิได้เท่าไหร่ อันแรกน้อยกว่าสอง วาดรูปก่อน น้อยกว่าสอง ไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องรูปอะ ประมาณการเอา แต่ว่าไม่ตรงไม่ชอบเอาหน่อย นี่ห้องเราจะไปกินวอเตอร์ไซค์กันเหรอ อุ๊ยลืมอัด เอาใหม่ ไม่เอา ไม่พูด ยังไม่พูด อัดอยู่ ลืมลืมลืมตัว
มอเตอร์ไซค์คืออะไร
ร้านอาหาร
ร้านอาหารคืออะไร
โอ้ร้านอาหารไม่รู้จักก็โอ้โห ใครสอนได้บ้างว่าร้านอาหารคืออะไร
คืออะไร คืออะไร
อ่ะ เปิดตาราง สอง เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ดสอง โอเคปะเนี่ย โอเค เตมีตารางตัวเองเปิดเองได้ไหม อ่ะทำเลยดีกว่า เดี๋ยวครูเฉลย อ่ะทำเลย เดี๋ยวครูได้ตัดคลิปไปด้วย หรือให้ครูแคปหน้า แคปหน้ารูปส่งไปให้ มีไหม มีไหมทุกคนมีไหม มีหนังสือปะ มีเนาะ มีเนาะ อ่ะ ทำเลย ทำเลย ทำบัตรนาว ใช้เวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนเรื่องต่อไปนะ ขออนุญาตเอ่อ